สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลสบายๆนะครับวันนี้เรามาชมบทวิเคราะห์นะครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลปะทะกับแอตเลติโกมาดริดนะครับซึ่งเป็นศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนัดที่ 4 กลุ่ม B นะครับ เราเริ่มต้นกันที่สภาพความพร้อมครับทางฝั่งลิเวอร์พูลนั้นขาดนาบีเกต้าฮาวิเอเลียตเจมส์มิลเนอร์นะครับเช็คฟิตนะฮะก็จะมีติอาโก้นะครับฟาบิโยแต่ล่าสุดนั้นลงมาซ้อมได้แล้วนะครับ2คนนี้นะครับ ก็นาบีเกต้าครับได้รับบาดเจ็บในเกมที่เสมอกับเบรตันเป็น hamstring นะครับ ส่วนเจมิเนอร์กับฮาวิเลียนนั้นนะครับบาดเจ็บก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะแต่จะได้ ติโก้กับฟาบิโยนะครับรอ standby ในแผงมิดฟิลด์นะครับส่วนแนวรุกดิโก้โจต้านะครับก็พร้อมนะครับน่าจะมีโอกาสลง ต้นเกมเลยแทนเฟอร์มิโนนะครับเพราะว่าเฟอร์มิโนนั้น ในนัดที่แล้วลงเล่นเป็นตัวจริงนะกับไบรตันนะครับส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือมาติปนะฮะอาจจะได้ลงเล่นก่อนอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับเพราะว่ามาติปนั้น ถูกพักในนัดเจอกับไบรตันนะครับและโกนาเต้ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนฟูลแบ็กซ้ายนะครับหรือว่าแดนหลังนะฮะคาตาสมิการก็มีโอกาสที่จะสอดแทรกแอนดี้โรเบอร์สันนะครับ นี่คือสภาพทีมลิเวอร์พูล ทางฝั่งผู้มาเยือนนะครับของตามีแอนโกมาริดนะครับนักเตะที่บาดเจ็บมีตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะฮะ โทมัสเลอมานะฮะ มาร์กอส โยเรนเต้นะฮะอองตวนกริสมันนะครับแล้วก็ กาฟรี คอนดองเบียนะฮะ เขาบอกว่ากริสมันนะฮะโดนใบแดงนะฮะในนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลนัดแรกนะครับก็เป็นโอกาสของลุยส์ ซัวเรสนะครับ ส่วนหน้านะครับก็จะใช้จอฟิลิกนะครับยืน ต่ำกว่าลุยส์ ซัวเรสนะครับส่วนมาร์กอสโยเรนเต้นั้นเจ็บนะครับ แล้วก็ตำแหน่งอื่นๆนะก็จะมี แนวรับนะครับที่มีโอกาสได้ลงเล่นนั่นก็คือจิมิเนสนะฮะ โมเซ่จิมิเนสนะครับส่วน กองหลังอีกคนหนึ่งต้องเช็คทดสอบความฟิตนะฮะโอ้พูดผิดนั่นก็คือเจฟฟี่กองด็อกเบียนะครับ ขออภัยตำแหน่งกองกลางนะฮะ ก็คือเจฟฟี่กองด็อกเบียนะฮะทดสอบความฟิตนะครับแต่สื่อมองว่าน่าจะได้ลงนะครับ นี่คือสภาพทีมทั้ง2ทีมเรามาดู line up กันหน่อยนะครับที่คาดการณ์นะฮะ โดยลิเวอร์พูลนะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับก็จะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์กองหลัง 4 คนนะครับทางด้านซ้ายเป็นแอนดรูโรเบร์ตสันเซนเตอร์ใช้เวอร์กิลฟันไดจับคู่กับมาติปนะฮะส่วนขวาสุดเป็นเทนส์อเล็กซานเดอร์โนนะครับกองกลางใช้เคอร์ติสโจนะครับ แล้วก็จอร์แดนแฮนเดอร์สันส่วนขวาสุดเป็นอเล็กออกเล็กชุมเรียนนะครับ ส่วนแนวรุกนะครับพวกเขานะครับก็ใช้มาเน่โจต้านะครับแล้วก็ ซาร่านะครับ3คนนะฮะฉะนั้นเฟอร์มิโนต้อง หลุดไปเป็นตัวสำรอง เรามาดูทางฝั่งของตามีกันหน่อยแอนกมาริดนะครับของดิโก้ซิโมเน่จะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับก็จะประกอบไปด้วยยานโอบลักนะครับกองหลัง3คนนะฮะ เป็นสเตฟานซาวิชนะครับ แล้วก็โจเซ่กิมิเนสนะครับ ส่วน ซ้ายสุดก็จะเป็นมาริโอเฮอร์โมโซนะครับ ขยับมาที่กองกลางนะครับ ทางฟูลแบ็กขวานะเป็นคิเลนทัปเปียนะฮะตรงกลางก็เป็นโกเก้นะฮะ ยืนจับคู่กับคอฟฟี่เอ็นด็อกเบียนะครับ ส่วนซ้ายสุดก็จะเป็นยานิกส์คาเลสโกนะครับ แนวรุกนะครับก็จะมี อังเคิลคอเรอานะครับแล้วก็จอฟิลิกนะครับ ส่วนหน้าเป้านะฮะไม่มีอองตวนกริสมันแต่ว่าจะใช้ลุยส์ซัวเรสนะครับในระบบ 3-4-2-1 นะครับ เรามาดูกันหน่อยทั้งสื่อให้ใครชนะให้ลิเวอร์พูลชนะนะครับ โดยสื่อมองว่า ลิเวอร์พูลในการนี้นะฮะ ดีเลยนะฮะค่อนข้างโชว์ฟอร์มดีแต่ว่านัดล่าสุดนำ 2-0 ไปเสมอไบรตันนะครับ ก็ถือว่าผิดฟอร์มในครึ่งหลังแต่ว่าในฤดูกาลนี้เนี่ย ชนะหมดเลยและหลุดไปเสมอแค่3นัดนะครับก็คือเสมอไบรตันนะครับแล้วก็เสมอเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนอกนั้นชนะหมดโดยเคยชนะเอซีมิลานแอตเลติโกมาดริดมาแล้วนะครับฟอร์มนั้นล่าสุดส่วนดิโก้ซิโมเน่นะฮะพยายามดิ้นรนนะครับ ในลีกนั้นพวกเขาชนะ 3-0 นะฮะขาดเลยชนะเรอัลเบติสมานะครับ ก็เรียกได้ว่าเก็บขวัญและกำลังใจมาเยือนลิเวอร์พูลนะครับแอนฟิลด์นะครับแต่สื่อมองว่านะครับลิเวอร์พูลเล่นในบ้านสุดยอดนะครับและอีกอย่างหนึ่งปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของการขาดตัวผู้เล่นเยอะไปหน่อยนะฮะสำหรับ ตาหมี เลอมานะครับยอเรนเต้แล้วก็กริสมันนะครับเขาก็เลยมองว่าลิเวอร์พูลจะชนะไป 2-1 นะครับ และแฟนๆนะครับ คิดว่าใครจะชนะล่ะครับ